สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำบริการดีๆของ Microsoft นะคะ ซึ่งชื่อว่า OneDrive นะคะ โดยปกติแล้วทั่วไปเราจะเวลาเก็บข้อมูลเราก็จะเก็บข้อมูลใน Flash Drive หรือว่า Hard Disk เราก็จะพบปัญหาที่ว่า พื้นที่ไม่พอนะคะ หรือว่า Flash Drive หาย Flash Drive โดนไวรัสนะคะทำให้ข้อมูลเราสูญหายไปด้วย ซึ่งตัว OneDrive เนี่ยตอบโจทย์ปัญหาพวกนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ OneDrive ก็คือเป็นบริการจัดเก็บข้อมูลบนคลาวด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของรูปภาพวิดีโอ ไฟล์งานต่างๆค่ะ โดยสามารถรองรับการทำงานที่หลากหลายนะคะ เราสามารถเปิดในสมาร์ทโฟน โทรศัพท์ได้ คอมพิวเตอร์ ด้วยระบบWindows ก็ได้ Mac ก็ได้นะคะ เป็นตัวเปรียบเสมือนฮาร์ดดิสก์การมีฮาร์ดดิสก์อยู่บนโลกออนไลน์นะคะ แล้วก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยที่สูง ซึ่งไฟล์ที่เราส่งไปใน OneDrive เนี่ยจะไม่มีไวรัส จัดเก็บพื้นที่ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย มีพื้นที่เริ่มต้นให้5 GB ค่ะ แต่ว่าถ้าเราต้องการเพิ่มมากกว่านี้นะคะ เราก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ตามแพ็กเกจของ Microsoft ที่ตั้งไว้ค่ะ สามารถใช้งานได้ง่ายสะดวกทุกที่ขอเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเอง เรามาเริ่มการใช้งานกันเลยนะคะ เบื้องต้นนะคะ เราก็ไปที่เว็บไซต์ของ Outlook ของ Microsoft นะคะแล้วสำหรับใครที่มีบัญชีอยู่แล้วนะคะ ให้มาคลิกที่ลงชื่อเข้าใช้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ชื่ออีเมลเราลงไปนะคะ แล้วก็รหัสผ่านค่ะ ค่ะ เราก็จะปรากฏหน้า Outlook นะคะ แล้วเสร็จแล้วให้เราไปที่ตัวรวมแอปนะคะ ที่เป็นจุด9จุดนะ พอเราคลิกไปใช่ไหมคะ เราก็จะเจอกับ แอปต่างๆของ Microsoft นะคะ Office 365 เนาะ Word Excel PowerPoint ตัว OneNote นะคะ Microsoft Teams แล้วเราก็มาเลือกที่ OneDrive จะเป็นสัญลักษณ์ก้อนเมฆสีฟ้านะคะ คลิกเปิดออกมานะคะ ก็จะเจอไฟล์งานของฉันก็จะเป็นไฟล์ ที่เราจัดเก็บไว้ใน OneDrive เนาะ แล้วด้านซ้ายมือสุดนะคะ ที่ชื่อว่าล่าสุด เมนูล่าสุดก็จะเป็นไฟล์งานต่างๆที่เราเปิดไว้นะคะ รายการที่แชร์ ก็จะเป็นจากบุคคลอื่นแชร์ไฟล์งานมาให้เราอาจจะให้อ่านเพียงอย่างเดียว หรือว่าสามารถเข้าไปแก้ไขได้ด้วยนะคะ ค้นหารายการที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วถังขยะรีไซเคิลเมนูนี้จะ เอกสารต่างๆที่เราลบใน OneDrive อะค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากกู้คืนได้เราก็สามารถ กู้คืนนำเอกสารกลับมาใช้ใหม่ได้เนาะ ต่อไปนะคะ เมนูด้านบน เมนูใหม่นะคะ จะเป็นการสร้างโฟลเดอร์หรือเอกสารใหม่นะคะ เวลาเราคลิกไปนะคะ เราก็สามารถสร้างโฟลเดอร์หรือว่าเอกสาร Word Excel PowerPoint OneNote นะคะได้ สมมติว่าเราต้องการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ เราก็คลิกเลือกโฟลเดอร์นะคะแล้วเราก็ตั้งชื่อไฟล์งานเลยค่ะ แล้วเราก็คลิกสร้างนะคะ ไฟล์งานของเรานะคะ มันก็จะปรากฏขึ้นมาแล้วนะคะ ยกอีกหนึ่งตัวอย่าง สมมติว่าเราต้องการสร้างเอกสาร Word ขึ้นมา มันก็จะเป็น Word ของ 365 นะคะ เวลาแล้วเราก็จะต้องทำการเซฟนะคะ เราก็จะไปที่ไฟล์บันทึกเป็นนะคะ บันทึกเป็นนะคะแล้วเราก็ตั้งชื่อไฟล์งานของเราค่ะ แล้วก็คลิกบันทึกนะคะ อันนี้ปิดไฟล์งานออกไปนะคะ แล้วเราก็ refresh ทำการ refresh ที่ OneDrive 1 ครั้งค่ะ เห็นไหมคะ ไฟล์งานที่เราเพิ่งสร้างมาก็จะปรากฏอยู่ใน OneDrive ของเราเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีกรณี ถ้าหากว่าเราต้องการอัปโหลดเนาะที่เมนูอัปโหลด เราสามารถอัปโหลดไฟล์จากคอมพิวเตอร์ หรือว่าไฟล์จากมือถือของเราเนี่ยมายัง OneDrive ได้ โดยเราสามารถเลือกทั้งไฟล์และโฟลเดอร์นะคะ สมมติว่าเราจะทำการอัปโหลด ไฟล์แล้วก็คลิกไปที่อัปโหลดไฟล์ แล้วก็จะเข้าสู่ หน้าจอไฟล์งานในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ สมมติว่า เราจะเลือกไฟล์งานจากหน้าเดสก์ท็อปเนาะ เราก็เลือกมาสัก หนึ่งงานนะคะ แล้วเราก็คลิก Open เลือกไฟล์และคลิก Open นะคะ เห็นไหมคะ อัปโหลด1รายการไปยังเอกสารแล้ว งานที่เราอัปโหลดก็จะปรากฏขึ้นนะคะ ในกรณีที่เราอยากจะแก้ไขงานใช่ไหมคะ เราก็คลิกไป ที่ไฟล์งานนะคะ พอเราคลิกไฟล์งานนะคะ สมมติเราต้องการแก้ไขใช่ไหมคะ เราก็สามารถทำได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถปิดออกไปได้เลยนะคะ เพราะว่าไฟล์งานเนี่ยจะบันทึกแก้ไขให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ ซึ่งสะดวกมากๆเลย ลองคลิกดู เห็นไหมคะ คำพูดที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้ก็จะปรากฏมา หรือว่าเราจะอัปโหลดเป็นทั้งโฟลเดอร์เลยก็ได้นะคะ แล้วในกรณีที่เราเปิดไฟล์ไว้ที่คอมใช่ไหมคะ สมมติอันนี้เราเปิดไฟล์ไว้ในคอมใช่ไหมคะ แล้วเราไม่อยากจะคลิกเมนูอัปโหลดให้ยุ่งยากนะคะ เราก็สามารถทำได้ง่ายๆเลย สมมติว่าอันนี้เราเลือกไฟล์งานจากเครื่องนะคะ เราเลือกมาสักหนึ่งรายงานเนาะ หนึ่งงานนะคะ แล้วเราก็คลิกเลือกไฟล์นะคะ แล้วเสร็จแล้วให้เราคลิกลากไปที่ด้านซ้ายมือที่เขียนว่า OneDrive ค่ะ พอเราลากนะคะ ก็จะปรากฏคำว่า move to OneDrive เราก็คลิกลากแล้วก็ปล่อยค่ะ แล้วเสร็จแล้วให้เรากลับไปที่หน้าเว็บ OneDrive ของเรา แล้วก็ทำการ refresh อีกรอบหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะว่าเดี๋ยวมันจะมีไฟล์งานนะคะ ปรากฏเข้ามาแล้วนะคะ ไฟล์งานที่เราเลือกไว้เมื่อกี้เนาะ ก็จะปรากฏขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปหากว่าเราอยากจะแชร์เอกสารไฟล์งานต่างๆนะคะ สมมติว่าเราอยากจะแชร์เอกสาร เห็นไหมคะ พอเราคลิกไปที่เลือกไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์เป็นลูกศรนะคะ ก็เขียนว่าแชร์รายการที่เลือกกับบุคคลอื่นนะคะ หรือว่าพอเราคลิกที่ไฟล์เห็นไหม มันก็จะมีคำว่าด้านบนจะมีเมนูเปิดขึ้นคำว่าแชร์รายการที่เลือกไว้กับบุคคลอื่น เราสามารถทำได้ทั้ง2ตำแหน่งนี้เลยนะคะ พอเราคลิกไปแชร์ เราก็สามารถที่จะมาตั้งค่าการแชร์ได้นะคะ ว่าเราอยากให้บุคคลท่านไหนเห็นไฟล์งานของเราบ้าง บุคคลที่มีลิงก์ บุคคลที่อยู่ในองค์กรเดียวกัน บุคคลที่มีการเข้าถึงที่มีอยู่ หรือว่าบุคคลที่ระบุชื่อเขาเป็นรายบุคคลนะคะ เป็นอีเมลทางรายบุคคลเนาะ ในกรณีนี้เราจะมาเลือกที่บุคคลที่มีลิงก์นะคะ แล้วตรงนี้เราก็สามารถติ๊กว่าเขาสามารถจะดูงานเราได้อย่างเดียว หรือว่าอนุญาตให้เขาแก้ไขนะคะ ถ้าอนุญาตให้แก้ไขก็ติ๊กอนุญาตให้แก้ไขเนาะ แล้วก็จะมีวันตั้งค่าวันหมดอายุว่าวันเราสามารถตั้งค่าได้ ตั้งค่ารหัสผ่านก็ได้นะคะ แล้วเสร็จแล้วให้เราคลิกคำว่านำไปใช้ค่ะ พอนำไปใช้นะคะ ทุกคนที่มีลิงก์ใช่ไหมคะ เราก็จะต้องคลิกคำว่าคัดลอกลิงก์นะคะ พอเราคลิกคัดลอกลิงก์แล้วเห็นไหมคะ เราก็คลิกคัดลอกลิงก์แล้วเราก็ก๊อปลิงก์นี้ค่ะ ไปส่งให้บุคคลที่เราต้องการนะคะ ทางอีเมล หรือว่าทางข้อความ ทางแชท ทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถทำได้ เขาก็จะเปิดแก้ไขงานได้นะคะ โอเค ค่ะ แล้วลอง F5 ดูก็ได้ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะว่าจากไฟล์เมื่อกี้ที่เขียนว่าส่วนตัวนะคะ ก็จะเป็นไฟล์ที่แชร์แล้วนะคะ แล้วต่อไปนะคะ ถ้าหากว่า เราอยาก แค่เราคลิกไฟล์นะคะ เลือกไฟล์เราก็สามารถเห็นไหมคะ ด้านบนก็จะมีเมนูการแชร์ คัดลอกลิงก์ ดาวน์โหลด หรือว่าลบไฟล์ เปลี่ยนชื่อไฟล์ ไฟล์งานนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าคัดลอกไปก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับการแนะนำ OneDrive นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการใช้งานเบื้องต้นของ OneDrive นะคะ ผู้จัดทำหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ต่อการรับชม สวัสดีค่ะ